สวัสดีค่ะพบกับช่องลี่ลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ แปลงที่ดินอีกแล้ว แปลงนี้นะคะก็จะเป็นสวยๆเลยเป็นหมู่บ้านกาแฟนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูทางบ้านนะคะ บ้านก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีทุ่งนานะคะ แล้วก็มี
ด้านหลังเป็นอะไร
ต้นไม้ด้วยค่ะ
ด้านหลังเป็นอะไร
ด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถให้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านของเรานั่นเองที่จะทำเป็นร้านกาแฟต่างๆก็ได้นะคะ นี่ค่ะ และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกให้นะคะ แล้วก็ต้นไม้ค่ะ แล้วก็บ้านนะคะ ตรงลานจอดรถนะคะ เขาก็จะทำมาให้เลยนะคะ ลูกค้าใครชอบก็ฝาก ซื้อได้เลยนะคะ
ฝากติดตามนะ
ฝากติดตามแล้วก็ อยากดู แปลงเพิ่มอีกก็ดูในที่ YouTube แปลงที่
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube ที่ดินนครนายกยุคใหม่นะคะ สวัสดีครับผู้บ่าวผู้ไทย
สวัสดีครับ
ผู้บ่าวผู้ไทย
วันนี้เรามารีวิว เอ่อเป็นบ้านกาแฟเก่านะครับ ด้านหลังผมจะเป็นภูเขา
ภูเขานะคะ
เป็นเขาเอ่อ เอ่อเป็นเขาใหญ่นะครับ เส้นนี้จะอยู่เส้นไอพิกัดตรงนี้จะอยู่เส้นเอ่อสาริกานะครับ ตามมาครับ ตามรีวิวพาดูบ้าน
ตรงนี้คืออะไร
พาดูพื้นที่ใน บ้าน กาแฟนะครับ ด้านหน้าจะเป็นถนนสาริกานะครับ เดี๋ยวให้ดู เรามีเรื่องคือถนนสาริกา ขวามือของผมจะเป็นตลาดเท่ง ตามมาเลยครับ
นี่เป็นบ้านนะคะ ข้างในบ้านของเขานะคะอ่าไม่ดูข้างในบ้านเหรอ มาเร็ว
แจเข้าบ้าน นี่ครับบรรยากาศร่มรื่นมากเลย ลูกค้าท่านใดสนใจ ไปติดต่อได้ที
ติดต่อได้ที่
่
ศูนย์แปด
ภูบ่าวภูไทยนะครับ
เบอร์โทรเบอร์โทร
หรือได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ ห้า
แต่เบอร์ของลี่ลี่นั้น ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด นะคะ
ใช่ครับร่มรื่นมากนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากซื้อ
มีบ้านสองหลังเลยนะคะ
ก็คือถ้าเราซื้อมาเราปรับปรุงได้ปรับปรุงได้นะครับ เพราะว่ายังไงเจ้าของคนเก่าก็ปรับปรุงไปแล้ว อันนี้ไม่ได้ค่ะ นี่นะครับ บรรยากาศดีมาก ก็คือมีต้นไม้ให้ มีกล้วย มี ที่เจ้าของบ้านคนหนึ่งก็ปลูกไว้นะครับ มีกล้วย มีขนุน มีมะม่วงก็คือ นี่ครับ นี่เขาสวยไหม
สวยมากเลย
อย่างนี้ถ้าไปก็ไม่ไกลจากน้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง ประมาณ สิบกิโลก็ถึงแล้วนะครับ